สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้เราก็จะไปดูความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองครับที่ไปปลุกตลาดจีนสำเร็จนั่นเองทำให้ขายมันเส้นได้เงินเข้าประเทศก็รวมตั้ง ห้าพัน กว่าล้านบาทนั่นเองครับส่วนราคามันภายในประเทศของเรานั้นจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและกระทรวงพาณิชย์ออกมาแก้ไขให้เร่งด่วนนั่นเองครับเพราะว่าช่วงนี้ราคามันก็อาการก็ไม่ค่อยดีนั่นเองครับเราก็จะไปดูว่าพาณิชย์เผยบุกตลาดจีนสำเร็จส่งออกมันเส้นพุ่งกระฉูดหลังตรุษจีนเกือบ เก้าแสน ตันโกยเงินเข้าประเทศกว่ารวมก็คือ ห้าพันสามร้อย ล้านบาทนั่นเองครับ สำหรับกระทรวงพาณิชย์นั้นออกมาเผยตัวเลข ขออนุญาตส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปริมาณมากถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน มูลค่ากว่า ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สามารถดูดซับหัวมันสดในประเทศได้กว่า สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตัน ตอกย้ำความสำเร็จการจัดพิธีลงนามสัญญาซื้อขายนั่นเองครับและมีบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับผู้ประกอบการจีนเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้ส่งสัญญาณเชิงบวกให้กับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของไทยทั้งระบบนั่นเองนายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยถึงความสำเร็จในการกระตุ้นการส่งออกมันสำปะหลังภายหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศได้เร่งผลักดันส่งออกสินค้ามันสำปะหลังตามนโยบายรัฐบาลโดยการจัดคณะผู้แทนภาครัฐและเอกชนเดินทางจัดกิจกรรมบุกตลาดการค้ามันสำปะหลังในจีนณนครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูเมื่อวันที่ หกถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการจัดพิธีลงนามซื้อขายและบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับบริษัทคอปโก้ไบโอเทคโนโลยีหน่วยงานนำเข้ายักษ์ใหญ่ด้านการค้าสินค้าเกษตรของจีนณกระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพื่อเร่งผลักดันการขยายตลาดส่งออกกระตุ้นความต้องการสินค้ามันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในต่างประเทศทั้งในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ที่เป็นตลาดเก่าและอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่เป็นตลาดใหม่นั่นเองครับซึ่งก็สามารถสร้างความต้องการล่วงหน้าให้กับมันสำปะหลังไทยได้รวมถึง เก้าแสนแปดหมื่น ตันมูลค่ากว่า แปดพันแปด ร้อยสามจุดสี่หก ล้านบาท ตั้งแต่มีการลงนามซื้อขายและ เอ็ม โอ ยู ปัจจุบันกรมการค้าต่างประเทศก็ได้อนุญาตให้ส่งออกมันเส้นและมันอัดเม็ดแล้วปริมาณกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน คิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู ข้างต้น อีกทั้งเป็นที่น่ายินดีคือมีการส่งออกไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่เป็นตลาดใหม่ของจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนั่นเองครับทางด้านนางอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศออกมากล่าวเสริมว่าแม้จะผ่านช่วงตรุษจีนไปแล้วแต่ความต้องการซื้อมันสำปะหลังของไทยยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จการเร่งขยายตลาดส่งออกสินค้ามันสำปะหลังของกระทรวงพาณิชย์และปัจจุบันการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังโดยเฉพาะ โดยเฉพาะมันเส้นที่เป็นไปในทิศทางที่ดีราคาส่งออกมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากเกิดการแข่งขันกันรับซื้อระหว่างกลุ่มอุตสาหกรรมเอทานอลกับกลุ่มอาหารสัตว์ของจีนประกอบกับราคาข้าวโพดในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยจากความกังวลในเรื่องสงครามการค้าระลอกใหม่ทรัมป์ สองจุดศูนย์ และการลดลงของปริมาณการเพาะปลูกข้าวโพดในแหล่งเพาะปลูกข้าวโพดสำคัญของโลกโดยเฉพาะอาร์เจนตินาและบราซิล ซึ่งก็นับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสินค้ามันสำปะหลังของไทยในการขยายตลาดสู่อุตสาหกรรมและตลาดที่หลากหลายซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังว่าจะมีตลาดที่ดีรองรับและสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ราคาที่เหมาะสมสอดคล้องกับกลไกของตลาดโลกต่อไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถ้าจะทำให้ราคามันสำปะหลังในประเทศไทยของเราดีขึ้นก็ขอให้เป็นไปตามนี้พี่น้องเกษตรกรก็ยังมีความหวังกันอยู่เพราะว่าช่วงนี้ราคามันไม่ค่อยดีนักก็อาจจะไม่คุ้มทุนบางคนก็ยังไม่ขุด ไม่ขุดก็ต้องไปให้ชะลอการขุดเพื่อไปกู้เงินทางกกสธกสบ้างอะไรก็เป็นหนี้สารพัดก็ทำให้พี่น้องเครียดกันพอสมควรนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับ